สวัสดีลูกๆสามเสนวิทยาลัย2ทุกคน ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลยนะและตลอดจนต้องขอขอบคุณที่เปิดโอกาสให้พ่อได้ แสดงความรู้สึกเนื่องในวาระโอกาส <coughs> วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 83 พรรษา คือจริงๆแล้วพ่อเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย2ในฐานะหนึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อของลูกๆที่ได้พูดกันอยู่ตลอดเวลา สิ่งหนึ่งในวาระอันเป็นมิ่งมงคลนี้ <coughs> พ่อก็อยากจะให้ ข้อคิดนะให้แนวคิดบางสิ่งบางอย่างให้ได้ลูกได้พิจารณา นำไปปฏิบัติในวาระที่เป็นสิริมงคลอาจจะก่อให้เกิดทำให้ลูกประสบความสำเร็จมีความเป็นสิริมงคลในชีวิตก็ได้ ในฐานะในวันพ่อ พ่อขอ ให้ลูก4ประการนะ ประการที่1อยากให้ลูกมีความกตัญญู ขณะนี้ความกตัญญูในสังคมการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งของไทยๆเราละเลยไปเยอะเราไม่ค่อยได้คิดกัน ความกตัญญูใครมีความกตัญญูอยู่เป็นเบื้องต้นของจิตใจ ไม่ว่าจะกตัญญูต่อตัวเองกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะไม่ว่าจะเป็นตลอดจนสถาบันมันก็จะส่งผลเจริญให้ลูกได้ ประการที่2อยากให้ลูกมีความ สัมมาคารวะ ก็เช่นกัน เมื่อเช้านี้พ่อได้เดินไปดูลูกตอนเช้าๆปรากฏว่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีสิ่งที่พ่อสังเกตนั่นก็คือลูกเดินแล้วก็ไหว้ด้วยครูก็ไหว้ด้วยพ่อก็ฉุกคิดเพราะพ่อเป็นคนไทยแท้เนาะฉุกคิดว่าเอ๊ะลูกเรานี่ก็ไหว้สวยเป็นนี่เลยก็ให้ลูกยืนแล้วก็ลองดูไหว้ยิ้มไหว้ทักทายกันปรากฏว่าลูกของสามเสนวิไล2ได้ไหว้สวยทุกคนนี่ก็ขอชื่นชมก็อยากให้ลูกกลับมาเป็น มาไหว้สวยมาทักทายกันแบบไทยๆพ่อก็อยากจะบอกกลอนหนึ่งที่พ่อจะยึดเสมอมาว่า ความรู้คืออำนาจมารยาทเป็นเสน่ห์นะสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าลูกกำลังจะเรียนหนังสืออาจจะสนุกอาจจะสารวนอยู่กับเรียนอาจสารวนอยู่กับเพื่อนอาจจะสารวนอยู่กับอะไรก็ตามแต่อยากจะให้ลูกยึดมั่นตรงนี้ไว้เวลาลูกอยู่ตัวคนเดียวหรืออาจจะไปคิดก่อนนอนนะอันที่3ก็อยากให้ลูกมีความมานะและอดทนสิ่งเหล่านี้ใกล้ตัวลูกมากในยุคปัจจุบันนะความมานะก็คือความมุ่งมั่น ว่าหน้าที่ของเราขณะนี้คือเรียนหนังสือ เราก็มุ่งมั่นเรียนหนังสือ เราเป็นนักเรียนเราก็มุ่งมั่นเรียนหน้าที่หลักมานะเรียนให้ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเราก็ฟันฝ่าเรามีที่ปรึกษามากมายนะครับและแน่นอนที่สุดมันไม่ชีวิตการเรียนมันไม่ ได้ราบรื่นนะลูกก็ต้องอดทนนะอดทน ต่อการเรียนวิชานั้นบ้างวิชานี้บ้างครูท่านนั้นบ้างครูท่านนี้บ้างลูกต้องพยายามว่าถือว่าครูเป็นผู้ที่จะชี้แนวทางแนะแนวทางให้เราได้เห็นทางสว่างเมื่อลูกได้เห็นทางไม่เห็นทางสว่างในวิชาใดวิชาหนึ่ง คนเราต้องอดทนลูกมันต้องอดทนนะอันนี้ อยากให้ลูกได้มีความมานะและอดทนท้ายสุดก็อยากให้ลูกมีความ สำเร็จและเป็นคนดี ในอนาคตนะคนเราเมื่อเช้านี้ก็ฟัง ตอนที่ลูกนั่งสมาธิว่าคนเราเกิดมาทำไม เกิดมาทำไมเมื่อเกิดคนเราเกิดมาทำไมไม่สำคัญแต่คนมาเกิดมาแล้วเราสามารถเป็นคนดีและมีความสำเร็จได้นะตามอัตภาพเราไปเลียนแบบใครไม่ได้เราจะไปเปรียบเทียบคนอื่นกับชีวิตเราคนดีนั้นดีหญิงดีชายดีม.1 ดีม.2 ดีม.3 ไม่เหมือนกันแต่ความดีที่เป็นพอเพียงกับตัวเราเองนะพ่อก็ อยากให้ลูกตรงนั้นแล้วก็ความดีและความมุ่งมั่นความอดทนความมีสัมมาคารวะความกตัญญูจะส่งผลให้ลูกมีประสบความสำเร็จ ในอนาคตพ่อเชื่อมั่นอย่างนั้นก็ขอให้ลูกๆได้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนนะตามระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นม.6 ที่จะจบไปม.3 ที่จบเบื้องต้นส่วนม.1 ม.2 และม.4 ม.5 ก็เช่นกันถ้าลูกได้ยึดหลัก ความมี5 4ประการนี้เพราะว่าลูกจะประสบความสำเร็จนะขอให้ลูกทุกคนโชคดีเราขอให้มีสิริมงคลในวาระโอกาสอันเป็นมิ่งมงคล เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสนี้ด้วย